รู้หรือไม่ ราชบุรี
ในเวลานี้เราต้องมาช่วยกัน
รู้หรือไม่ราชบุรี
ทั้งเธอและฉันทำเพื่อประเทศไทย
ผ้าสิ้นตีนจก มรดกอันล้ำค่า
ให้ทุกๆแห่งหนขยับเขยื้อนและเคลื่อนไหว
จกไหมจ้าแม่จ๋า ไม่ต้องตกใจ
ไม่นิ่งเฉยไม่ว่าที่ใด
จกที่ว่า ก็ผ้าสิ้นตีนจกคูบัวนี่ไง
ทะเลภูเขารอให้เราไปทักทาย
ของดีขึ้นชื่อเลื่องลือไปไกลอยู่ที่ไหนก็ตามมาชม
อีสานเหนือจะภาคกลางหรือจะภาคใต้
ที่บอกว่าจกคือการใช้ขนเม่นแทงลงไปบนด้ายยืน
และยังมีที่ unseen อีกมากมาย
แล้วจกเอาเส้นด้ายขึ้นมาทีละเส้น
รอต้อนรับเรายังสุดหัวใจมี
ตามสีสันที่วางไว้ จนออกมาเป็นลวดลายที่วิจิตรการตา กว่าจะเสร็จแต่ละผืนใช้เวลานานนับเดือน ส่วนราคาจะเป็นไปตามความยากง่ายของลวดลาย จะตัดเย็บเป็นผ้าซิ่น กระโปรง เสื้อ ชุด ก็ดูดี จะดัดแปลงเป็นกระเป๋าหรือร่ม หากได้ไว้ใช้ รับรอง สวยเลิศหรู ดูดีสุดๆ อยากได้ไว้ใช้ ต้องการสั่ง สอบถามโดยตรงกับร้าน แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออก บอกททท.สำนักงานราชบุรี
มาออกไปบอกรักเมืองไทย ที่ใดแห่งไหนก็ได้ คนละเล็กคนละน้อยเที่ยวด้วยหัวใจ รู้ใช่ไหมเมืองไทย คิดถึงเธอตลอดมา เพื่อจะออกไปบอกรักเมืองไทย มอบความรักด้วยการออกไปหา